ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์วันหยุดนะครับ แล้วก็เป็นวันพระนะครับผม ก็บ่ได้ออกไปหาปูหาปลาอิหยังหรอกครับมื้อนี้ มื้อนี้เลี้ยงแพะครับผม นี่ครับ ให้อาหารแพะ ตอนใกล้จะเที่ยงครับ อันนี้รอบมื้อกลางเว็นครับ รอบมื้อกลางวันนะครับผม นี่ครับ ก็คือให้กฐิน คอกนี้เป็นคอกแม่พันธุ์ชุดใหญ่ครับ อันนี้ให้กินกฐินหมักครับผม ให้กินกฐินหมักครับ เอาไปตัดกฐินอ่อนๆ ยอดอ่อนๆ มา แล้วก็มาบด เอาใส่เครื่องบด หั่น แล้วก็เอาใส่ถังหมักไว้ ตั้งตากแดดไว้ครับผม สัก 3 มื้อ 4 มื้อเนี่ยก็ ถ้าแดดดีๆ ก็กฐินก็จะเหลืองครับ เนี่ย เหลืองแบบเนี้ยครับ จะออกสีเหลืองๆ คือเฮาดองผักส้มนะครับ คือดองผัก มันจะออกสีเหลืองๆ ก็ไม่ให้แพะกินได้ครับ 3-4 มื้อ แดดดีๆ ก็ใส่ได้แล้วครับ กฐินหมักครับ เป็นกฐินหมักนะครับผม คอกนี้กินกฐินหมักกัน สำหรับคอกนี้ก็เป็นสาวๆ แพะสาวครับ อายุ 7-8 เดือนนะครับ อันนี้มีกฐิน ไปตัดกฐินออก กฐินสดมาให้ กฐินต้นแก่ๆ หน่อยนึง ก็ให้กินแบบสดๆ นี่นะครับ นะครับ กินใบแทะเปลือกนะครับ ต้นแก่ๆ เขาก็แทะเปลือกนู่นนะครับ เขาจะแทะเปลือกจนเปลือกต้นขาวเลยครับ กินเปลือก กินเปลือกแล้วมันจะอยู่ท้องดีครับ จะอิ่ม จะอยู่ท้องดีนะครับ เขาจะแทะจนเกลี้ยงหมด นอกจากกินใบแล้วก็กับเปลือกครับ เปลือกกฐินก็กินดีครับ แพะชอบ ชอบมากครับ เปลือกก็มีประโยชน์ มีโปรตีนเยอะนะครับ กฐิน ของโปรดของน้องแพะเลยครับ ครับ มื้อนี้ก็ให้อาหารแพะ เลี้ยงแพะอยู่บ้านนี่นะครับ บ่ได้ออกไปหาปูหาปลาทางใด เป็นวันหยุดและเป็นวันพระนำครับผม นี่ก็เป็นแพะพันธุ์บอร์ลูกผสมแองโกนะครับ เป็นแพะที่ทนทานต่อสภาพอากาศ ทนทานต่อสภาพอากาศบ้านเฮานะครับ ทนโรค ทนความร้อนนะครับ บ้านเฮาเป็นเขตร้อน ร้อนชื้นนะครับ อันนี้ไม่ใช่เลือดร้อยนะครับผม เป็นพันธุ์ลูกผสมนะครับ ครับผม ก็มีกระถินหมักกับกระถินสดนะครับ ให้กิน อันนี้ก็ชุดตัวเล็กๆ ก็อยู่ในคอกมั่งนะครับ อยู่ในคอกมั่ง บรรยากาศในคอกแพะครับ อันนี้ชุดเล็กๆ จะฟันน้ำนมนะครับ อยู่ในคอกมั่ง นู่นก็ข้างนอกก็มีกระถินไว้ครับ กองเอาไว้ให้เขากิน ตัวเล็กๆ นะครับ แยกไปกินต่างหาก ส่วนนี้ก็เลาะออกครับ เลาะออกไปกินกระถินข้างนอก เอาไป ไป นะครับ ชุดนี้ก็เป็นแพะเล็กๆ นะครับผม จะกินกระถินทั้งหน้าบ้านนะครับ นะครับ ชุดนี้เป็นชุดอิสระครับ ปล่อยอิสระทั้งมื้อครับ กินกระถินทั้งนอกนู่นครับ ตัดเอาไว้ให้เป็นกระถินสดนะครับ เอาไป อย่าเปียก เออ ไปกินกระถินกับเขา ไป ครับ วันนี้ก็บรรยากาศในคอกแพะครับ กับผู้เฒ่ามักม่วนครับผม ช่องผู้เฒ่ามักม่วนครับ เลี้ยงแพะนำ หาปูหาปลากินนำครับ อยู่กับบ้านกับช่องนะครับ อาหารหลักของเขาแล้วครับ กระถินนะครับ ขณะนี้ก็จะหาง่ายอยู่ครับ กระถิน กระถินเยอะนะครับผม ปลายฝนต้นหนาวก็ยังหาได้เยอะอยู่ แต่พอเข้าหน้าแล้งก็จะหายากหน่อยครับ กระถินกับพวกกระถินพวกนี้ก็จะหายากหน่อย เพราะบางทีก็จะเป็นเพลี้ยมั่ง เพลี้ยลงมั่งครับ จากอากาศร้อนๆ นะครับ ครับผม เดี๋ยวมื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับผม กับช่องผู้เฒ่ามักม่วนเด้อครับ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับผม